ดังเลย นี่นะถ้วยน้อยบอกกูเลย
เออรถเพิ่นขั้นบักไงเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าใส่เกียวถึง โอ้เจ้าใส่ มาพ่อนากันย่ำไหนนี่บ้าอีกแล้วครับโอ้ซื้อรถมาอีกแล้วโอ้เสียของ
นี่แหละคนเราบ่มีเงิน
คนทุกข์พี่น้องเอ้ย
คือแบบนี้
ทุกข์ตายแน่แม่เนาะ
ความเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมาเบิ่งเครื่องกันเบิ่งเครื่องกัน
ไม่
อันนี้อันนี้เขาเอิ้นเครื่องหยังนี่ยันมา
ใส่หมู
โอ้ใส่หมู
ยันมา
โอ้
มีใส่หมูปิ้ง
เบิ่งครับเบิ่งปั๊มไหมยางไงไหมไม่ไม่เลยเนาะเครื่องใช่ไหม
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
หก เอช อี เทอร์โบ รหัส หก เอช อี เทอร์โบแต่ว่าเครื่องมันจะแรงบ่หู
หก เอช อี ที ซี
สิบเอ็ดแรงกว่าตัวนี้
เก้าแรงครึ่ง
โอ้
เขาเล่นเครื่องที่
เก้าเก้าแรงเครื่อง โอ้ เทอร์โบอินเตอร์ด้วยครับเดี๋ยวเบิ่งข้ามูลก่อนอย่าฝ่าลงเด้อย่าฝ่าลงเดี๋ยวให้เขาเบิ่งเคียงก่อน เดี๋ยวเอาลงแล้วเขาสิบ่เงือกเครื่องให้เบิ่งบื้อหัวโค้งไงพี่น้อง
แต่น้อยนี่อย่างวะ ว่าเติมไม่เติมไม่มึงจังบ่มึงเปลวแล้วมันมึงมึงได้ให้เอาอ่ะอะไร ต้มหนาเดียว
ปั๊มลมมีทั้งพี่ครับ
แม่นแล้ว
รหัสก็นี่ครับ หก เอช อี ที ซี นะครับ กี่แรงไม่รู้นะครับโบอินเตอร์ด้วยนะครับ เอฟ อาร์ อาร์ นะครับ
ใครรู้ก็บอกบอกด้วย
เออใครรู้ก็บอกด้วยนะครับ ไม่เราเป็นบ้าซื้อรถอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคนทุกข์พี่น้องเบิ่งคนทุกข์
คือแบบบ่เบิ่งทำแม่
ซื้อแบบบ่ไปเบิ่งรถอีก จองหองซื้อรถบ่ไปเบิ่ง
เออ มึงกล้าบ่ อืม
ให้กำไรสองหมื่นไป
โอ้ยแต่ยูทูบนี่ก็น้ำห้าร้อย
ห้าร้อย
ห้าร้อย เออ ไปบอกเมียมาเลยแต่เสียโบสนั่นเอาน้ำสองร้อย
เบิ่งครับมาสดๆร้อนๆแบตยังดีอยู่เลยสองลูกนะครับ แบตยังใหม่ๆอยู่ครับนี่ครับ
นี่แหละคนมันสิรวย หาเกตบดดินน้ำเฮียนเขาเอาเงินแล้วก็
กระบอกดำใหญ่ครับ
ได้ค่ารถพอดีเลยกู
บอกดำสามมิตรครับ เบิ่งเกียร์พี่น้อง
เอา
คอยจะว่าอูไปยี่เรามันตัวเอาเงินเขาหยังงันรถไถแลนด์ซื้อเป็นร่องเป็นร่องอยู่แหมแต่ปานนั้นเสือเอารถบดขึ้นไปบดให้เขาแหม โอ้
กูมันบอกไปได้มันมาจะแปดพันได้บ่ ไปได้ว่า
เอาเดี๋ยวเบิ่งรถหกล้อต่อครับ หกล้อปลาเราโอ้ยเบิ่งสลักแหนบไหมพี่น้องเหลี่ยมมองๆอยู่ไหม
เพราะว่าที่ว่างแต่แล้วเขาเลย
รถใหม่ขึ้นนะครับปลาเรา เบิ่งกระบะเอ้ยครับพี่น้องเอ้ย สามมิตรครับยังใหญ่พี่น้อง
ไปนึกว่าจะให้คนไปบดในช่องเนี้ย
ได้กล้าได้กล้าเครื่องเท่าไหร่บ่ฮู้ครับนี่ รหัส หก เอช อี ที ซี นะครับ บ่ได้ฮู้ก็บอกนะครับโบอินเตอร์นะครับ เอาไปเราลงเอาลง ฮะ
ขับรถไถมากูเนี่ยว่ะ
เจ้าต้องขับรถหกล้อไปส่งข่อยเด้
เออกูจะเอารถไถรถนี่ไปส่งมึง
<laughs> มามากับพาไปเอารถไถ <laughs> ขี่รถไปกันเท่า
อืม
ฮะ
เออบ่จอดไอ้
กระจกไฟฟ้าใส่เป็นบ่ล่ะ
ห่วย มันอยู่จังไดล่ะ
โอ้ยว่าขี่กากมันอะไรเนาะป่าแต่แต่รีสอร์ทยังหูยังเขาอยู่เด้
อืม
แกงลวดนะ โอ้มันเวลาไป
โอ้ยมึงเบิ่งเนี่ยตะนั่น
โอ้
มันเบาเกินรถสองสามหมื่นนี่
โอ้พี่บาซื้อรถพี่น้อง
โอ้ย
เฮ้ยมันพวกเขาเฮ้ย เอาไปเฮ็ดให้เล่าแม่ตายและบาดนี้เฮ็ดจังไหนโอ้
เออ
โตโต
ดูกูน้อยไป
เดก้า เอฟ เอ็กซ์ แซด
เชิญ
สองเจ็ดศูนย์ฮะ
เชิญเชิญเชิญ
เชิญเชิญ
เออถ่ายถ่ายด้านบนเด้อ
ฮะ
ถ่ายด้านบน
ไทยด้านบนแปลว่าหยังวะ อ๋อ มันบ่มีนี่มันเลยบ่งามอันนี้น้ำเจ้งกงก็ไม่ขายพวกนี้
จะสั่งมาใส่
อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งส่งกระบะกันแม่แม่งว่ามีสิบล้อวะ ยาง สิบเจ็ดจุดห้า นะครับหกน็อต
นี่มองไม่เรา
อู้ อู้ใหญ่โพดมีแล้วครับว่าเป็นสิบล้อแม่
นี่นะคุณไปแล่นดินแล้วไอ้แล่นนี้มันได้ให้ดำแล่นสองร้อยกูแล่นสี่ร้อย
ใช้เกือบขึ้นได้ป่ะนี่
ไม่ตรวจไปกันล่างเป็นยัง
อู้คนได้ขี่ก้อนหมูเด้อว่ะ อู้อยู่ไว้แอร์เย็นเถอะเว้ย
ก็เปิดไม่รู้เองเนาะ
อันนี้มันเปิดแล้วนี่
นี่บ่
เออปิดเออนั่นแหละ
ตัวนี้ยังนี่
ฮะตัวนั้นคมเย็น
น้ำยาบ่
แมน ติดเกียงมืออู้วัดบูดอีกพี่น้อง วัดบูด อู้ติดเครื่องแล้วบ่นี่
ติดแล้วติดแล้ว
โอ้
อืม
ติดบ่วะนี่ มันมันบ่ดีหรอกป่ะ
นี่มันมันหูมาแล้วนี่
อืม
เอาไป
เออ อู้แอร์เย็นเฉย
มีมีแอร์เสย
มีแอร์เฉย มีลมบ่ล่ะป่ะ
โอ้ยรถรุ่นนี่
อุ้ยถอยต่ำรถไฟได้เจ้า
เออแม่นบ่
วู้รถเจ้า
โอ้เท่แต่ว่าเฮา
นิ่มนิ่มป่ะป่ะ นิ่มป่ะสำรถใหม่เนาะ
แพ่ล็อกว่ะ
แพ้ล็อกกี้ โอ้ขี้หายเลยทุกคน โอ้ซื้อรถใหม่มาเมียบอกเบอร์เกก็ยังงามอยู่เนาะพูดอ่ะ
เนี่ย
เนี่ย เนี่ย
เปลี่ยนเรื่องมึงหาดูถูกกู
เออ เดี๋ยวทางนี้มันลงวะนี่ โอ้ยลงอยู่นี่ แม่งกระจกแกลงยางไว้ป่ะ เนี่ยกระจกไฟฟ้าใส่ได้เฉย โอ้นี่ล็อกไว้เลยวะ อู้ อุ้ยเรา
ของแท้เนาะ
โอเค แม่งชื่อได้กล้าเฉยเนาะ โอ้ย
ไม่ เฮ้ยเนาะ
คักเลยเนาะ
ว่าว่าได้ขี่ไปอ่างย่ายเนาะ
<laughs> ยายอยู่ไหน
บ้านหลัง
ไปเล่าไปเห็นหยัง
ไปปลูกมันซอยดอง
โอ้ยายไปปลูกมันซอยดอง
เออ
ยายบ่หูเลยว่าซื้อรถ
ดังเลย ว่าไอ้ดีว่ะ
โอ้
เอาแม่ต้องซื้อขี้ไปเอาซ้ำเท่า
จำเดาตายไปไปขี้ได้เนาะ
โอ้ยี่หาดิ
อู้อู้เบิ่งมันยังแล้วอู้
ว้าย
อืม ซื้อรถไปนี่เฮานี่ลองขี่ก่อนหมู่เลยเนาะ
ร่องก่อนเลยอ๋อ
เออบ่มีผู้ใดหูเด้ว่ารถเป็นหยังเรานี่แม่นบ่
บ่แล้วเพราะว่ากูเขาบ่เห็นกูแล้วตอนนี้
<laughs> เขาเห็นแล้ว อู้
มีแต่กูจะจะเปิดโลกแน
ลุง่
มึงกูบ่ว่าซั่นเนาะ
ลูกพี่ชาไปใช่ปะขายเหล็กบ่
ขายเด็กขายเด็ก
ทำทำทำเท่าแกน้องบัวมึงเอา
แกบ่ค่อยซื้อหรอกแกมักพวกกัน เป็นที่อัน เค เอ็ม เค หยังบุตรตัว พวกอีซูแกบ่เอา
แม่นเหรอ
เออ
เออ
จับดีๆเนี่ยล่ะเบรกกูนี่
โอ้
กูเหยียบถือเบรกให้ถือกระลิ่ง
โอ้ยว่าโอ้ขี้กากมันหลายตัวอีก
แน่มึงอยู่แน่มึงอยู่
มึงนะมึงนะปัดแกก็ยังใสๆดีเนาะ
นั่นนี่เขาลักเอา
มันหัวเดียวกันกับของป้าวี่แหละป้า
เนาะ
แม่น
รถมันเฮ็ดไม่ไงเนาะ
แม่น ถ้าหัวใหญ่กว่านี้นี่การปันฝนมันสิมีขาคู
โอ้ยถอยก็ง่าย
แม่นบ่
เออ
จัง
ก็บัก ที่ความกาอยู่เงี้ยอยู่ดอก
จัง จังบอกสังเลยมาเนี่ยนี่
แต่จำนี่นะช่วยหน่อยบอกกูเลย
เออรถเพิ่นขั้นบอกไงเอา เดี๋ยวยังใส่เกียร์ว่าถึง อู้เจ้าใส่เกียร์สองเนาะ เออ โอ้ จะใส่เกียร์ให้ใส่มือถืออยู่
นี่เลยจะมาหากูมึงได้งานเลย
แม่นบ่
เออมึงก็ไปขับรถไถกู
โอ้ไม่ได้รถไหมเพิ่นให้ข่อยขับรถไถตัว
เอาแล้ว
โอ้
กูดำไปเล่นหินเที่ยวสองร้อยเนาะกูไปเล่นเที่ยวสี่ร้อยอยู่นี่
เข้าแล่นเที่ยวเดียวเอาสองเที่ยวเลยเนาะ
เออ
ขากระจกเลดแล้วฮะ โอ้รถเก็บยางงามเนาะกระบะนี่สามมิตรเนาะต่อดำสีบ่ทันเหลือนอยู่ไหม อันนี้เอามาจากไหนวะเชียงราย
เออ
เชียงใหม่หรือเชียงรายฮะ บ่หูเลย
เชียงราย
เออเชียงราย
เออ ฝากเชียงรายพันกิโล
เออ
แต่เขาก็อยากได้หลายอยู่แต่เขาบ่กล้าเพราะก็จักรถนี่จะมีตัวตนแท้บ่แท้แหม
อืม อืม
แล้วมันไกลเนาะบ่มีผู้ใดเขาไปเบิ่งเนาะ
อืม เพราะเราซื้อเสยซื้อกลางอากาศ
ซื้อเฉยเลย
อันนี้รถแมคโครผู้ใดนี่เรา
รถตะเกียงไง
ฮะ
เอาเอาเอาหินเอาทรายเลยว่านี่พร้อมเหรอ
พูดอ่ะ
เออ โอ้ยเอาหินเอาทรายเลยเดี๋ยวจะได้ขนมาเลยแม่ อืม
นี่
มันธรรมดาที่บ้านนี่
ตอกเข้าเข็มอีก
ตอกเสาเข็มหมดเลย
โก้วันหัน
เออ เดี๋ยวได้เนาะ
เออดันมันส้นซื้อๆแล้วก็ลงเออเกียร์สอง
เบิ่งตีนวันยามไปเหยียบเด็กๆนี่แม่น้องตะแก
เอาแล้วพี่แล้วคันนี้แมคโครผู้ใดสั่น เจ็บเป็ดบ่
บ่ตะแกจริงแม่นแม่
เอาก็มีสองคันบ่
อู้สองสามพันเลยตัวยนต์
แม่นบ่
นี่เขามาสั่งกูดังบ้านเขาสั่ง
อืม
เออ เอาหนาลงมาไปขายเขา
อืม
เดี๋ยวเขาสิว่าเฮาเวอร์
เออเป็นไงเราเอ้ย พี่บ่าขายรถให้เนาะ
อืม
รถยางงามไหม แค่ฟ้ามันนี้มันวิ่งครับเลยบ่งาม
คือว่าล่ะว่าพวก YouTube กี่กระตือก็บ่กล้าซื้อดอก เออ มึงตามัน
ตาเพราะอย่างอย่างเนาะ
เออ แล้วขายให้ YouTube เดียวสองห้าร้อยบ่เนาะ
เอากำไรหาลอยมา
เอาก็เลยห้าร้อย
นี่นะมองว่าบทอู้อู้
โอ้นี่แหละได้เงินได้เงินซื้อรถคันนี้
หางไว้กดถึงชีวิตคุณใจ โอ้
เออ
แค้นแม่งข่อยข่อยกล่าวเงินของเขาเดี๋ยวนี้ อูรูดีลีด้วย
เออปลดปลดสองเผาหน่อยเด้อ
ครับผม
เออ
อู้นิ่มโหดเนาะ อู้ เนี่ย ไปเลย ยางสิบเจ็ดจุดห้าหกน็อตครับ แม่งรถใหม่กันเนาะ แกกล้าซื้อได้ไงครับรถไม่เห็นซื้อไม่เห็นรถเห็นแต่รูปโอนเงินไปเลยครับ ไปแล้ว หืมว่ามันย่อมสม หมดห้องห้องเลย โอ้ยห่างไหม ติดแล้วเนาะ เฮ้ย ได้หกล้อไม่เหรอหดบ่หัวซากข่อยวะ เอา เดี๋ยวกินย่อมนะ เออสามห้า คุณก็สอดทอดพูดเหรอ ว่า เอาโอเคครับผม เราติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ